ขอต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องของคนรักรถทุกประเภทโดยเฉพาะผู้ที่หลงใหลในพลังของยนตรกรรมระดับพรีเมียม วันนี้เราขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะพันแกร่งที่ได้รับการยกระดับไปอีกขั้นในทุกด้านกับ สองพันยี่สิบหก Nissan Navara เจเนอเรชันใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์อันโดดเด่นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือทางวิบาก สองพันยี่สิบหก Nissan Navara ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองทั้งกลุ่มผู้ใช้งานเพื่อการพาณิชย์และกลุ่มคนที่ชื่นชอบการขับขี่สไตล์ไลฟ์สไตล์ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่งและมีความเป็นเอกลักษณ์ เส้นสายบนตัวถังที่เฉียบคมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่แบบโครเมียมรมดำ พร้อมไฟหน้าแบบเลดแมทริกที่ให้ความสว่างชัดเจนทุกสภาพอากาศ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเลดพร้อมลวดลายที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านล่างติดตั้งกันชนหลังทรงสปอร์ตที่ออกแบบให้ใช้งานได้จริงรวมถึงเสริมความแข็งแกร่งโดยรวมให้ตัวรถ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยยกระดับภาพลักษณ์ให้ดูดุดันและหรูหรามากยิ่งขึ้น ตัวถังมีสีให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะสีดำ Jet Black ที่เพิ่มความเท่ดุดันให้กับนาวาร่ารุ่นใหม่นี้หลังคาและกระจกบานข้างตกแต่งด้วยเส้นคาดสีเงินตัดกับความเข้มของตัวรถทำให้ดูสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นกระบะท้ายออกแบบให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้น พร้อมระบบช่วยเปิดปิดแบบผ่อนแรง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงแบบยกเครื่องเต็มรูปแบบ เริ่มจากแดชบอร์ดที่ออกแบบให้ดูเรียบหรูและทันสมัย ติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ตหุ้มหนังแท้ เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นในบางรุ่น การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีกว่ารุ่นก่อน ด้วยการบุฉนวนหลายชั้นที่ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องโดยสารของนาวาร่ารุ่นนี้ยังให้ความรู้สึกกว้างขวาง สะดวกสบายและให้ความหรูหราทัดเทียม เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเบาะหลังสามารถพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ มีช่อง ยู เอส บี ทั้งแบบ A และ C พร้อมช่องจ่ายไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าในการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่ง ซันรูฟไฟฟ้าและชุดเครื่องเสียงจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม ในด้านของสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Navara มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดสาม ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด รองรับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี และ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบควบคุมการยึดเกาะถนนระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า และระบบขับเคลื่อนแบบ Terrain Management ที่ปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นทรายหินโคลนหรือหิมะ ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ ด้านหลังแบบมัลติลิงก์พร้อมคอยล์สปริงและโช้คอัพที่ปรับจูนมาใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการใช้งานในเมืองและแข็งแรงบนเส้นทางทุรกันดาร การควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำสูง เบรกหน้าหลังแบบดิสพร้อมระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ เพิ่มความปลอดภัยทุกเส้นทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยในรุ่นนี้ถือว่าจัดเต็มไม่แพ้รถ เอส ยู วี ระดับสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนขณะถอยหลัง ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมมุมมองแบบ สาม ดี ที่ให้ภาพเสมือนจริงขณะถอยจอด นอกจากนี้ยังมีระบบ ProPilot Assist ที่ช่วยให้การขับขี่ในทางตรงและทางโค้งมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยระบบควบคุมพวงมาลัยและเบรกแบบกึ่งอัตโนมัติ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางไกลหรือใช้งานบนทางหลวงเป็นประจำ สำหรับผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ สองพันยี่สิบหก Nissan Navara ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งในการบรรทุกด้วยโครงสร้างแชสซีเหล็กกล้าแบบ ladder frame เสริมจุดยึดหอลายจุดเพื่อรองรับแรงกระแทกและการบรรทุกหนัก ระบบกันสะเทือนและดุมล้อใหม่ที่ทนทานต่อการใช้งานระยะยาว ถังน้ำมันขนาดใหญ่กว่าเดิมทำให้สามารถเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง และยังมีอุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาสำหรับงานพาณิชย์โดยเฉพาะ เช่นกล้องบันทึกขณะขับขี่กล่องเครื่องมือในกระบะและชุดแร็กสำหรับบรรทุกอุปกรณ์ ในด้านการประหยัดเชื้อเพลิงนิสสันได้มีการปรับปรุงระบบจ่ายเชื้อเพลิงให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ ระบบ Start Stop อัตโนมัติและเทคโนโลยีการจัดการพลังงานของเครื่องยนต์ยังช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานในสภาพการจราจรติดขัดอีกด้วย ทางนิสสันยังได้พัฒนาแอปพลิเคชัน Nissan Connect เวอร์ชันใหม่ที่ให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมและตรวจสอบข้อมูลของรถผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถจากระยะไกล ตรวจสอบสถานะการบำรุงรักษาหรือตรวจสอบตำแหน่งของรถแบบเรียลไทม์ ระบบนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบช่วยเหลือฉุกเฉินและบริการช่วยเหลือบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สองพันยี่สิบหก Nissan Navara ถือเป็นก้าวสำคัญของรถกระบะในยุคใหม่ที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะกับทั้งการใช้งานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งฟังก์ชันและภาพลักษณ์นาวาร่ารุ่นใหม่นี้น่าจะตอบโจทย์ได้อย่างไร้ที่ติ อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและเทคโนโลยียานยนต์สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไป